ความสำคัญของธาตุอาหารในการผลิตกาแฟ ต้นกาแฟก็เหมือนคนเรา ต้องกินอาหารถึงจะโตแข็งแรง ถ้าดินไม่มีธาตุอาหารหรือขาดธาตุ ต้นก็จะชะงักการเจริญเติบโต โรคและแมลงก็จะเข้าทำลายได้ง่ายค่ะ ธาตุอาหารจึงเป็นหัวใจสำคัญในการผลิตกาแฟที่ดี ทั้งในด้านผลผลิต คุณภาพ รสชาติ และสุขภาพของต้นกาแฟ ธาตุอาหารพืชคืออะไร ธาตุอาหารพืชก็คือปุ๋ย ซึ่งจะเป็นแหล่งพลังงานที่ต้นกาแฟดูดไปสร้างใบ ดอก และผลค่ะ ถ้าให้ปุ๋ยอย่างเพียงพอและเหมาะสม ต้นกาแฟก็จะแข็งแรง ผลผลิตดี และส่งผลต่อรสชาติของกาแฟด้วยค่ะ ธาตุอาหารหลักที่กาแฟต้องการคือธาตุไนโตรเจนและโพแทสเซียม มักจะมีผลต่อช่วงแรกของการเจริญเติบโต เพื่อทำให้ลำต้นของกาแฟแข็งแรง และส่งผลต่อปริมาณผลผลิตกาแฟค่ะ ขณะที่ฟอสฟอรัสมีความสัมพันธ์กับการเจริญเติบโตของราก ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นในการเคลื่อนย้ายธาตุอาหารไปสู่ส่วนต่างๆของลำต้นกาแฟ โดยเฉพาะในช่วงที่กาแฟกำลังมีการสร้างเมล็ดค่ะ นอกจากธาตุอาหารหลักยังมีธาตุอาหารรองเช่นแคลเซียม ที่จะส่งผลต่อความแข็งแรงของรากและใบพืช และยังมีความสามารถในการต้านทานโรคจากเชื้อราได้มากกว่าธาตุอื่นๆ โดยเฉพาะในช่วงที่กาแฟกำลังสร้างผลเชอรี่ค่ะ ส่วนของธาตุอาหารเสริมอย่างสังกะสีและโบรอน เป็นธาตุอาหารที่ควรจัดการในช่วงที่กาแฟกำลังออกดอกและพัฒนาผลเชอรี่ ซึ่งเป็นการเพิ่มศักยภาพและคุณภาพของผลผลิตกาแฟ ถึงแม้จะต้องการในปริมาณที่ไม่มาก แต่ก็ขาดไม่ได้ค่ะ ต้นกาแฟต้องการปุ๋ยในแต่ละช่วงตามวงจรการเจริญเติบโต ช่วงแรกที่ต้นกาแฟต้องการคือช่วงหลังการเก็บเกี่ยวและตัดแต่งกิ่งแล้ว ต้นกาแฟจะต้องการไนโตรเจนและโพแทสเซียม เพราะต้นกาแฟต้องการการบำรุง สร้างอาหารสะสมไว้ภายในต้น เพื่อใช้ในการสร้างผลผลิตในรุ่นต่อไปค่ะ ช่วงที่ 2 คือช่วงที่ผลขยายตัวอย่างรวดเร็ว ต้นกาแฟต้องการปุ๋ยไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม เพื่อให้ผลพัฒนาได้อย่างสมบูรณ์ ถ้าขาดปุ๋ยในช่วงนี้จะทำให้ผลกาแฟมีขนาดเล็กลงได้ค่ะ ช่วงที่ 3 คือช่วงที่ผลสะสมน้ำหนักนะคะ ต้นกาแฟต้องการไนโตรเจนและโพแทสเซียม เพื่อเพิ่มน้ำหนักและช่วยให้เมล็ดกาแฟมีคุณภาพดีค่ะ และช่วงสุดท้ายคือช่วงที่ 4 ค่ะ ช่วงก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิต 2 เดือน ต้นกาแฟต้องการไนโตรเจนและโพแทสเซียม เพื่อเพิ่มคุณภาพของผลผลิตให้ดียิ่งขึ้นค่ะ หากเกษตรกรต้องการให้ได้ผลผลิตที่สูงและกาแฟคุณภาพที่ดี จะต้องจัดการสมดุลของธาตุอาหารให้เหมาะสมต่อการผลิตในแต่ละช่วงของการเจริญเติบโตค่ะ ลักษณะของการขาดธาตุอาหารที่จำเป็นในการผลิตกาแฟ และการตรวจสอบสังเกตการขาดธาตุอาหารพืช ทำไมต้องรู้เรื่องอาการขาดธาตุอาหารพืช ถ้าเราสังเกตอาการขาดธาตุอาหารพืชได้ไว เราก็สามารถแก้ไขได้ไว ต้นกาแฟก็จะไม่โทรม ผลผลิตก็จะไม่เสียหายมากค่ะ เกษตรกรสามารถสังเกตลักษณะอาการขาดธาตุอาหารพืช เมื่อต้นกาแฟแสดงลักษณะอาการผิดปกติออกมา เช่น ในใบกาแฟที่ขาดธาตุไนโตรเจน มักมีอาการใบสีเหลืองทั้งใบ โดยเฉพาะใบที่อยู่ส่วนล่างหรือใบแก่ค่ะ ขณะที่ใบกาแฟที่ขาดธาตุฟอสฟอรัส มักจะมีอาการใบเป็นสีม่วงเข้มหรือสีแดงค่ะ ส่วนใบกาแฟที่ขาดธาตุโพแทสเซียม จะมีลักษณะขอบใบไหม้เป็นรูปตัววี เกิดขึ้นในส่วนของใบแก่มากกว่าใบอ่อนค่ะ ถ้าต้นกาแฟขาดแคลเซียม ใบอ่อนจะหงิกงอ ปลายยอดไม่สมบูรณ์เล็กกว่าปกติค่ะ ส่วนการขาดธาตุอาหารเสริม เช่น สังกะสีหรือแมงกานีส มักมีอาการเส้นกลางใบยังเขียวอยู่ แต่เนื้อใบระหว่างเส้นกลางใบจะมีสีเขียวซีดหรือสีเหลืองค่ะ หากพบอาการดังกล่าว เกษตรกรสามารถแก้ไขโดยการให้ปุ๋ยทางใบ ลักษณะอาการเหล่านี้ก็จะหายไปในใบที่เกิดขึ้นใหม่ แต่ใบที่เกิดขึ้นแล้วอาการผิดปกติก็ยังคงอยู่ค่ะ อย่างไรก็ตามบางครั้งจะพบว่าการผิดปกติของตัวอย่างใบ เช่น อาการใบไหม้ อาจเกิดจากการขาดน้ำ หรือสภาพอากาศที่ร้อนเกินไป ทำให้เกิดความสับสนว่าเป็นอาการขาดธาตุอาหาร หรือเป็นปัจจัยจากสภาพแวดล้อมค่ะ
ปุ๋ยนะคะมีความสำคัญในการ เจริญเติบโตของพืชนะคะปุ๋ยเป็นธาตุอาหารที่สำคัญ ในช่วงนี้ก็จะมารู้จักในเรื่องของชนิดของปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยเนี่ย มีอยู่2ชนิดหลักๆด้วยกันนะคะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะแล้วก็ปุ๋ยอนินทรีย์นะคะปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะได้มาจาก ซากพืชหรือซากสัตว์นะคะที่ ย่อยสลายผุพังนะคะใช้ระยะเวลาในการจัดการนะคะจนกลายเป็นปุ๋ยซึ่งในปุ๋ยอินทรีย์ก็จะ แยกออกไปได้อีก4ชนิดด้วยกันนะคะชนิดที่1ก็คือปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยคอกก็ได้จากมูลสัตว์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นมูลไก่มูลสุกรมูลวัวมูลค้างคาวนะคะซึ่งแต่ละชนิดของปุ๋ยที่ได้นะคะหรือมูลสัตว์ต่างๆเนี่ยมีปริมาณธาตุอาหารเนี่ยไม่เท่ากันนะคะขึ้นอยู่กับ การกินอาหาร ของสัตว์ต่างๆนะคะก็จะได้ธาตุอาหารที่ปริมาณที่แตกต่างหรือมี คุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปค่ะก็ต้องเลือกนะคะที่เหมาะสมนะคะ โดยปุ๋ยคอกเนี่ยนอกจากจะให้ธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชนะคะไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองและก็ธาตุอาหารเสริมนะคะก็ยังช่วยในเรื่องของปรับโครงสร้างของดินนะคะให้ดินมีความร่วนซุยนะคะระบายน้ำได้ดีไปจนถึงในเรื่องของการระบบถ่ายเทอากาศในดินนะคะก็จะช่วยให้พืชเนี่ยได้เจริญเติบโตได้ ตามความเหมาะสมตามอายุตามช่วงของการเจริญเติบโตนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดที่2นะคะก็คือปุ๋ยหมักนะคะปุ๋ยหมักก็ได้จาก การนำอินทรีย์วัตถุนะคะหรือวัสดุ นะคะที่มีอยู่ในพื้นที่นะคะมาหมักกองรวมกันนะคะจนย่อยสลายผุพังนะคะอาจจะมีจุลินทรีย์ในธรรมชาติในการเข้ามาช่วยในการย่อยสลายด้วยตรงนี้ก็อาจจะเป็นปุ๋ยหมักแบบน้ำหรือปุ๋ยหมักแบบแห้งอันนี้ก็ต้องเลือกใช้และใช้ได้ให้ถูกต้องเหมาะสมตามความต้องการของพืชนะคะ ในปุ๋ยอินทรีย์ชนิดที่3ก็คือปุ๋ยพืชสดนะคะปุ๋ยพืชสดเนี่ยก็ได้จาก ส่วนใหญ่นะคะก็ได้จากพืชตระกูลถั่วนะคะ เราปลูกพืชตระกูลถั่วลงไปนะคะในช่วงระยะเวลาหนึ่งเช่นในช่วงของการออกดอกอาจจะมีการไถกลบนะคะเพื่อที่จะให้ได้ธาตุอาหารนะคะแล้วก็พืชตระกูลถั่วเนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือช่วยตรึงไนโตรเจนได้นะคะอันนี้ก็จะเพิ่มไนโตรเจนให้กับดินให้กับพืชของเรานะคะพอเราไถกลบไปแล้วเนี่ยไอ้ส่วนของลำต้นหรือของใบเนี่ยก็จะไปช่วยในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินนะคะเป็นทำให้โครงสร้างของดินดีขึ้นนะคะหัวข้อที่4นะคะก็คือปุ๋ยอินทรีย์ที่เป็นปุ๋ยชีวภาพนะคะปุ๋ยอินทรีย์ที่เป็นปุ๋ยชีวภาพเนี่ยก็จะต้อง มีจุลินทรีย์นะคะเข้าไปย่อยสลายโดยเฉพาะนะคะย่อยสลายพวกฟอสเฟตนะคะแล้วก็ช่วยตรึงไนโตรเจนได้ด้วยนะคะมีคุณสมบัติพิเศษในส่วนนี้นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในเรื่องของ การคลุกเมล็ดนะคะหรือว่าการรองก้นหลุมก่อนปลูกนะคะปุ๋ยชนิดที่2ก็คือปุ๋ยอนินทรีย์นะคะปุ๋ยอนินทรีย์เนี่ยก็ได้มาจากการสังเคราะห์กระบวนการมีกระบวนการต่างๆซึ่งได้ออกมาเป็นปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยเคมีนะคะซึ่งสามารถแยกเป็นปุ๋ยเดี่ยวนะคะแล้วก็ปุ๋ยผสมนะคะปุ๋ยเดี่ยวเนี่ยเราจะรู้จักกันอยู่ในท้องตลาดอยู่แล้วนะคะก็คือเป็นแม่ปุ๋ยนะคะ จะเป็นปุ๋ย ไนโตรเจนปุ๋ยฟอสฟอรัสแล้วก็ปุ๋ยโพแทสเซียมนะคะซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักของพืชนะคะ ในส่วนที่2ของปุ๋ยอนินทรีย์ก็คือปุ๋ยผสมนะคะก็จะมีธาตุอาหารหลักมากกว่า1ชนิดนะคะมาผสมอยู่ในเม็ดปุ๋ยเดียวกันหรือในส่วนของกระสอบเดียวกันนะคะก็จะมีสูตรต่างๆซึ่งขายมากมายในท้องตลาดนะคะเราก็เลือกให้ถูกต้องกับ ชนิดของพืชด้วยเช่นเดียวกันก็ในท้องตลาดมีเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นสูตร13 13 21 15 15 15นะคะ ก็ สูตรต่างๆมากมายตามที่ บริษัทต่างๆผลิตออกมาซึ่งก็จะตรงกับความต้องการของพี่น้องเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ สนใจในเรื่องของการเลือกชนิดของปุ๋ยให้ถูกต้องนะคะ แต่สิ่งสำคัญนะคะในเรื่องของการใช้ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยอนินทรีย์นะคะเราก็ต้องเลือกแบบ ใช้แบบผสมผสานนะคะเพื่อที่จะ ลดต้นทุนการผลิตด้วยนะคะแล้วก็ช่วยปรับโครงสร้างของดินนะคะให้ดินมีความร่วนซุยเพื่อที่จะใช้ปุ๋ยเคมีเข้าไปเสริมตรงนี้ให้มีเขาเรียกมีการละลายหรือมีการ ระบบรากในการดูด ซับธาตุอาหารของพืชเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เมื่อเราเรียนรู้เรื่องของชนิดปุ๋ยนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็มาเรื่องของการจัดการนะคะปุ๋ย การจัดการปุ๋ยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะอาจจะย้ำมาตั้งแต่ต้นว่าเราต้องเลือกให้มันเหมาะสมกับระยะเวลาในการเจริญเติบโต เลือกให้เหมาะสมกับชนิดของพืชนะคะแต่มันมีหลักในการจัดการปุ๋ยนะคะ การจัดการธาตุอาหารเนี่ยเรียกว่าหลัก 4R นะคะหลักข้อที่1นะคะก็คือแหล่งที่มาของปุ๋ยนั้นต้องถูกต้องนะคะปุ๋ยจะต้องสัมพันธ์กับชนิดของพืชที่เราใช้นะคะใช้ให้ถูกต้องกับชนิดของพืชนะคะเพื่อที่จะให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ข้อที่2นะคะใช้ในอัตราที่เหมาะสมนะคะก็คือการถูกปริมาณนั่นเองนะคะไม่ใส่มากจนเกินไปหรือน้อยจนเกินไปนะคะอันนี้เนี่ยก็จะช่วยในการพัฒนาคุณภาพผลผลิตของเรานะคะแล้วก็ลดต้นทุนการผลิตได้ด้วยนะคะ ในบางปุ๋ยนะคะเช่นปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสสูงๆนะคะก็จะบางครั้งเนี่ยอาจจะไปทำให้ดินของเราเนี่ยมีความเขาเรียกว่ามีการตรึงไว้ในดินนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเสียต้นทุนตรงนี้ไปนะคะส่วนในเรื่องของปุ๋ยไนโตรเจนนะคะ มีการระเหยมีการถูกชะล้างได้ง่ายละลายน้ำได้ง่ายนะคะเราก็ต้องเลือกให้มันถูกกับ ความเหมาะสมของปริมาณด้วยนะคะข้อที่3ก็คือเวลาที่เหมาะสมนะคะเวลาในที่นี้หมายถึงว่าการเจริญเติบโตของพืชนะคะระยะเวลาการเจริญเติบโตเราจะเลือกใส่ปุ๋ยหรือใช้ปุ๋ยหรือใช้ธาตุอาหารชนิดไหนเนี่ยเราก็ต้องเลือกให้เหมาะสมรวมไปถึงเราก็ต้องดูสภาพดินฟ้าอากาศนะคะดูพยากรณ์อากาศด้วยเพราะว่าเวลาการใส่ปุ๋ยที่เหมาะสมเนี่ยคือต้องใส่เมื่อดินมีความชื้นนะคะแต่เราไม่ใส่ช่วงที่มีความและแห้งแล้งมากเกินไปหรือฝนตกชุกมากเกินไปนะคะดูที่ดินมีความชื้นนะคะอันนี้ก็จะช่วยให้ปุ๋ยของเราได้ใช้ในเรียกว่าได้คุณภาพมากที่สุดนะคะ แล้วข้อที่4คือสถานที่เหมาะสมนะคะหรือว่าถูกจุดนั่นเองนะคะ การใส่ปุ๋ยกาแฟนะคะในที่ราบในพื้นที่ราบอาจจะ ใช้หว่านรอบทรงพุ่มได้นะคะในพื้นที่ที่มีความลาดเอียงหรือลาดชันสูงนะคะอาจจะต้องมีการฝังกลบนะคะขุดฝังกลบเพื่อที่จะลดการชะล้างของปุ๋ยนะคะเมื่อมีฝนตกนะคะหรือมีความลาดเอียงสูงมากเราก็จะต้องใส่ด้านขอบไหลด้านบนอันนี้ก็ถือว่า ในเรื่องของการถูกจุดเนี่ยสำคัญเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็เป็นหลักการจัดการสวนกาแฟของเราเนี่ยแบบ 4R นะคะ สิ่งสำคัญที่จะเน้นย้ำกับพี่น้องเกษตรกรนะคะก็คือเราควรที่จะตรวจวิเคราะห์ดินนะคะอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อที่จะได้ใช้ธาตุอาหารหรือปริมาณธาตุอาหารหรือใดๆก็ตามได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ทำให้พืชของเราเนี่ยมี ผลผลิตนะคะมีคุณภาพที่ดี ตามที่เราต้องการนะคะรวมไปถึงนะคะเราสามารถที่จะลดต้นทุนการผลิตในการผลิตกาแฟของเราได้ด้วยนะคะทำให้เรามีรายได้จากการปลูกพืชกาแฟได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับจากบทเรียนที่ผ่านมาทั้งหมดเกษตรกรทุกคนคงจะได้ศึกษามาแล้วว่าอินทรีย์วัตถุมีความสำคัญอย่างไร ซึ่งผมเข้าใจว่าทุกคนมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าอินทรีย์วัตถุมีความสำคัญอย่างไรต่อแปลงปลูกของเรานะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะสามารถนำอินทรีย์วัตถุมาใส่ในแปลงเพาะปลูกของเรา วิธีที่ง่ายที่สุดของเกษตรกรทุกคนก็คือการไปหาซื้อปุ๋ยอินทรีย์มาใส่ในแปลงปลูกของเรานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการสังเกตปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพกันนะครับ ครับวิธีการสังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือการสังเกตด้วยตาการสัมผัสนะครับ เมื่อสัมผัสแล้วถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณสมบัติที่ดี จะมีความร่วนซุยที่สูง แต่หากว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ไม่ดีนะครับ จะมีลักษณะของสิ่งเจือปนอยู่มาก และมีการเกาะตัวเป็นก้อน นอกจากนี้เราสามารถทดสอบด้วยการดมครับ ถ้าปุ๋ยอินทรีย์ที่หมักสมบูรณ์แล้ว จะมีกลิ่นน้อยกว่าปุ๋ยที่ยังหมักไม่สมบูรณ์ หรือปุ๋ยที่มีคุณภาพต่ำจะมีกลิ่นที่ฉุนลักษณะคล้ายๆแอมโมเนีย ต่อไปนะครับ ถ้าการสังเกตด้วยตาหรือสัมผัสหรือการดมเนี่ยยังไม่สามารถบอกได้ เรามีวิธีทดสอบที่ง่ายกว่านั้นครับ ด้วยการที่เราจะนำปุ๋ยอินทรีย์ทั้ง2ตัวอย่าง มาเขย่าในน้ำและดูการตกตะกอนว่าปุ๋ยที่มีคุณสมบัติที่ดี มีการตกตะกอนอย่างไรครับ โอเคครับ วิธีการง่าย ๆ ก็คือ เราจะมาเขย่า เราจะใส่น้ำเข้าไปแล้วเราเขย่าเพื่อดูการตกตะกอนของปุ๋ยอินทรีย์นะครับ น้ำที่เราจะใช้ประมาณ4ใน 5 ของแก้วนะครับ หรือว่าเราใช้ขวดน้ำก็ได้ครับนะครับ ทีนี้เราก็เขย่านะครับ เราก็เขย่าจนน้ำเข้ากับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แล้วจากนั้นเมื่อปุ๋ยอินทรีย์และน้ำเข้ากันดีแล้ว เราก็จะวางพร้อมกันนะครับ 1 2 3 ลักษณะปุ๋ยอินทรีย์ที่ดีนะครับ จะมีความฟุ้งในน้ำที่นานกว่าและตกตะกอนได้ช้ากว่า เนื่องจากปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณลักษณะดี จะมีน้ำหนักเบา แตกต่างจากปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณสมบัติไม่ดี ที่เจือปนวัสดุอื่น เช่นดินหรือปูน ซึ่งมีน้ำหนักมากจะทำให้ตกตะกอนได้อย่างรวดเร็วกว่าปุ๋ยอินทรีย์ที่ดีครับ